มอเออมือ ชูมือ
อ่ะอ่านไป
ถออือถือ มออือมือถือ
สออาสา
ถออือสือสออาสา ถือสา อะไรอีก หออาหารออือเรือง หา
รออือลือ
รออือลือ หาลือ ฝออาฝา
ฝออี
ฝออีฝี มออือมือ ฝีมือ
ต่อไป
รอรออักละดออู
บออือ
บออือวือละบือ
รออือ
รออือลือ ชออาชา ลือชา ฮอฮออือฮือฮออาฮาฮือฮา
อ่ะคำสุดท้าย
ชออูชู มออือมือ ฮอเอ
ฮออือ
ฮออือฮือฮอฮออือฮือฮอเอเฮ
ฮออาฮา
ฮออาฮา ชูมือเฮ
ฮือฮา
ฮา มือฮา
อ่าอีกด้านหนึ่ง
ตออะปะ ปออูโปตะโป ตออูโปนออานาโปนา รออูดูหออูหู ดูหู โกอู
ดอ
ดออูดูงออูงู ดูงู ถออูถู
พออู
พออูภู ผออาขา ภูขา ไปอีกคออูคู หออาหา คูหา ถออูถู ขออาขา ถูขา หออาเอาไม่ใช่ หออือหือ
หออะไรสระอะไรลูก
หออา
สระอะไรนี่สระอะไร
สาอู
อ่ะสะกด สะกดใหม่ หออู
ถอ ผออูหู ตออาตา หูตา โกอุง
ลอ
โลโลอู หออูหู รูหู ไม่ใช่ลออูรูงออูงู รูงู สออูศูนย์สออีสี ศูนย์สี ดออีโท
ดออู
ดออูดูดออีดีดูดี ได้
มออา
มออามา ทออูทู
ดออู
ดออูดู ปออูปู
พออู
พออูภู ขอเอาเขา ดูปูเขา อะไร
<laughs> มาดูภูเขา
มาดูปูเขา
เก่งมาก ตบมือครับ สวัสดีครับด้วย สวัสดี